ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมี Toyota นะ Corolla Altis ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด สีหายากอีกตัวนะเป็นสีเทาดำพร้อมกับได้ยางนะเป็นของไฟโซนปี สองพันยี่สิบสาม ภายในนี้อย่างสวยนะอ่าคอนโซลนี้อย่างแจ่มให้ดูสันเหลี่ยมของตัวรถก่อนนี้คมสุดแบบบาดตาบาดใจคันนี้เป็นสีเทาดำนะได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังให้แล้วสองตำแหน่งอ่าอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยภายในนี้โคตรสวยครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรืออ่า เรทยอดผ่อนและกับราคาเลขไมล์ไปชมกันในคลิปนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing Altis มือสองนะอันนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอ่าวันนี้ผมมีตัวสีหายากมาสีหนึ่งเลยเป็นสีเทาดำนะอ่าคล้ายๆเหมือนเทาแลมโบนะแต่ออกจะแก่ๆนิดนึงอ่าโอเคตัวนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด ราคานี้คุ้มกับเลขไมล์สุดๆนะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่แสนเดียวแค่นั้นครับอ่าส่วนเรทผ่อนนี้ผ่อนสบายๆครับอยู่ที่ แปดพัน สามารถฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษมีนะอ่า สองจุดเจ็ดเก้า อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษผ่อนแค่ สี่สิบแปด งวดมาผมจัดให้ เรามาดูในส่วนแรกก่อนเลยนะด้านหน้านะด้านหน้านะ ไฟด้านหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้อยู่แล้วก่อนเปลี่ยนโฉมนะเป็นโฉมตาไฟตาเหี่ยวนะโครเมียมสวยๆไม่เหลืองไม่ลอกอ่าให้ดูก่อนกับป้ายทะเบียนสวยๆนะครับแปดกทเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งคันนี้เป็นสีเทาดำเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วให้ดูสันเหลี่ยมที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคมแบบคมแบบบาดตาบาดใจสุดๆคันนี้รีบโทรหาผมเลยนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สองราคานี้คุ้มมากๆรถที่นี่เป็นรถเกรด A อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแล้วไม่ต้องเอาไปเทียบกับที่อื่นแล้วนะ เทียบกับที่อื่นใช่ครับราคามันถูกแต่มันคนละเกรดกันของผมมันเกรด A อ่าที่นี่เพชรยนต์เรารถเราคัดเกรดอยู่แล้วนะรถที่นี่ปลดระวางจากราชการหน่วยงานเอกชนรัฐวิสาหกิจรถพวกนี้มันดียังไงรถพวกนี้เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วหมดปัญหาเรื่องของเหลวภายในเครื่องนะเช่นน้ำมันเครื่องแล้วก็พวกน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆนี่หมดปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับพร้อมกับ ยางนะเป็นของไฟโซนปี สองพันยี่สิบสาม อ่ามาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบหก อยู่ในสภาพดีตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วให้ดูสภาพของยางก่อนสามารถใช้ได้อีกยาวนะภายในซุ้มล้อตัวโช้คจุด mark นะการยาซิลิโคนต่างๆนะหัวน็อตนี่คมกริบเลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่าสันเหลี่ยมของด้านข้างเห็นไหม คมมากนะ แสงที่กระทบกับตัวรถนี้เงาสุดๆ วันนี้ผมก็ได้ location ที่ถ่ายแบบสวยๆนะ วันนี้อ่าแสงลงมาพื้นที่สวยๆ สีขาวเห็นตัว รถชัดมากนะ มาในขนาดฟิล์ม สี่สิบ นะ ไม่มืดมากเป็นของลามิน่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะ อ่า สีจริงกับสีผ่านฟิล์มนะ ไม่มืดมากกำลังพอดีขับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยสุดๆ อ่า ด้านคาน A นะ หัวน็อตนี่คมกริบมากตัวบานพับบนและล่างท่อเป็กเก็บสายไฟนี้ อ่า ไม่มีขาดนะ ไม่มีการแบบว่าเสื่อมสภาพของตัวยางนะ สวยๆ น้ำไม่เข้าแน่นอน ภายในเรียกน้ำจิ้มก่อน แต่ผมยังไม่รีวิวให้ดู อ่า ให้ดูคาน B ฝั่งประตูด้านหลังนะ หัวน็อตนี้ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน คมเหลี่ยมแบบ อื้อหือคมกริบ คมกริบครับ มาในส่วนของประตูด้านหลังนะ ตัวมือจับนะอ่าตรงนี้เขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ พร้อมกับมีโครเมียมตรงนี้สวยๆ ตรงนี้ยังไม่มีรอยเลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่แสนเดียวครับ รีบโทรหาผมเลย ใครสนใจนะ ผมเชื่อว่านะ ผมเชื่อว่าคันนี้ลงคลิปไม่เกิน สาม วัน โดนจองแน่ๆนะ ล้อหลังฝั่งซ้ายครับ ตัวล้อแม็กอลอยยังอยู่ในสภาพดีปกติเลย ตัวนะรอยต่อระหว่างกันชนกับตัวรถนะ ให้ดูก่อนไม่มีอ้านะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน รถที่นี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือเล่มสูญหายไฟไหม้นะ ไม่มีนะอ่า เราเอามาแบบว่าชนหนักแล้วเอามาซ่อมให้ลูกค้าใช่ผมขายถูก แต่ทำแล้วทำเสียลูกค้าลูกค้าเอารถไปแล้วเอาไปซ่อม เราไม่ทำดีกว่า เรานำรถเกรด A มาก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆ กลับบ้านเดินทางปลอดภัยกลับบ้าน ตอนนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะ เป็นเดือนมีนาอ่า เดือนหน้าไอ้ฤดูหน้าก็เป็นฤดูฝนแล้วก็อยากให้ลูกให้เมียต้องไม่ต้องมาตากฝนตากแดด ผมว่าออกรถคันนี้ตอบโจทย์เลย เป็นรถครอบครัวเป็นรถสไตล์บริผู้บริหารอยู่แล้วนะ ความกว้างของเขานี่ไม่ต้องไปสืบกว้างมากๆนะ ด้านหลังได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้สองตำแหน่ง อ่า ตัวด้านหลังนะโคมไฟด้านหลังไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำเป็นสไตล์แบบ lining นะที่เป็นเส้นนะ ตัวโครเมียมตรงคำว่า Corolla Altis ด้านล่างตัว หนึ่งจุดหก ตัว G โลโก้นี้สวยๆ ให้ดูสภาพของกันชนด้านล่างก่อนนะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนผมรับประกันได้เลยในส่วนนี้ ส่วนของแถมนะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะ ผมแถม W Smart ให้นะ เป็นอ่า เป็นประกันฉุกเฉินนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ไปเลย หนึ่ง ปี อ่าสำหรับเวลาลูกค้ารถเสียน้ำมันหมดทั่วประเทศไทยเลย สามารถโทรเรียกรถสไลด์หรือเรียกเขามาเติมน้ำมันให้ได้นะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลย เป็นของสัมมนาคุณจากทางเพชรยนต์จากทางผมด้วยนะ แล้วก็คันนี้นะ ผมแถมน้ำมันให้เต็มเครื่องเลย ให้ให้เต็มเครื่อง <laughs> ให้เต็มถัง ใครจะบ้าไปเอาน้ำมันไปใส่อ่าน้ำอ่าเครื่องยนต์ ขออภัย เอฟ ซี โอเค ให้ดูฝั่ง ขวาเต็มๆนะตัวสันเหลี่ยมของตัวรถนี่คมสุดๆนะล้อด้านหลังกับล้อด้านหน้านี่นะ บอกเลยว่าสามารถใช้ได้อีกยาวเดี๋ยวให้ดูภายในซุ้มล้อของล้อหลังฝั่งขวานะ อ่า ผมกริบมากหัวน็อตนะการเก็บอุปกรณ์ท่อสายอะไรต่างๆนะอยู่ในสภาพดีปกติการยาซิลิโคนจากโรงงานก็อยู่ครบปกติเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อหน้าฝั่งขวา นะสภาพของล้อแม็กนี้สวยๆอ่าสวยๆแต่มันก็ยังมีรอยอยู่แต่ถือว่ายังสวย อ่ายังสวยนะดิดหน้าของเขาก็ยังอยู่ในสภาพดีตัวจานเบรกนะเห็นไหมตัวจานเบรกไม่มีรอยนะไม่มีรอยนะภายในซุ้มล้อนะตัวโช้คจุด mark แต้มสีอะไรต่างๆนะการยาซิลิโคนหัวน็อตนี่คมกริบมากเลย คันนี้นะพอผมเป็นลูกค้านะผมซื้อคันนี้เพราะคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเป็นสีหายากด้วยราคาคุ้มสุดๆนะอ่า มาในส่วนของภายในนะ ก่อนจะไปเจอภายในเรามาดูประตูก่อนอ่า เอฟ ซี อยากเจอประตูนะ เราก็ให้ดูเลยตัวยางขอบประตูนี้ไม่มีการเสื่อมสภาพนะจุด mark อะไรต่างๆยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย มาในส่วนการควบคุมของประตูฝั่งคนขับนะตรงนี้เขาควบคุมกระจกหน้าต่างนะทั้งสี่ประตูอยู่ในส่วนนี้มี central lock มาให้แล้วตัวสีตรงนี้บาดตาบาดใจสีสวยๆเลยตัวคาน A ฝั่งประตูคนขับนะต้องให้ดูครับเพราะฝั่งนี้มีการวิจัยมาว่าฝั่งนี้เดินอุบัติเหตุบ่อยครั้งให้ดูเลยตัวบานพับตัวอะไรอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนเดิมเลยตัวท่อหดเก็บสายไฟยังอยู่ในสภาพดีปกติเลย ครับมาในส่วนของภายในนะได้เป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้นะให้ดูสภาพของคอนโซลด้านหน้าก่อนนะ อ่าดำๆนะไม่มีขาวผสมนะเครื่องเล่นตัวนี้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะสามารถเปิด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้อ่าโอเคด้านล่างลงมาก็จะเป็นตัวควบคุมการโฟลอากาศภายในรถนะแล้วก็ด้านล่างลงไปลึกๆเห็นไหมมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์คอนโซลตรงกลางเป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะที่พักแขนเนี่ยผมเปิดให้ดู ที่พักแขนเป็นที่พักแขนแบบสองชั้นนะอ่าเห็นไหม ที่วางแก้วนี้วางแก้วได้แบบ วางแก้วเยติได้เลยสภาพของเบาะนะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆเลยคันนี้เพิ่งชงเสร็จใหม่ๆนะเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัว อยู่ในสภาพดีเลยคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับ อ่าคันนี้ผ่อนสบายๆนะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ฟรีดาวได้เลยดอกเบี้ยพิเศษด้วยคันนี้เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะภายในนี่กว้างขวางอยู่แล้วนะเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสนะตัวเบาะด้านหลังไม่มีฉีกขาดแน่นๆนะอ่าเดี๋ยวผมเคาะให้ดู แน่นๆครับในส่วนนี้นะเนี่ยป้ายรถเข้าใหม่ยังอยู่เลยคันนี้เข้าใหม่นะคันนี้เข้าใหม่นะช่างเขาจะเอาไปอ่าไปขายลงในเว็บแล้วแต่ผมขอถ่ายก่อนกลัว เอฟ ซี ของผมจองไม่ทันนะอ่า ส่วนตรงนี้ตัวพรมด้านล่างนะก็ได้มาที่รองเท้านะอ่าเป็นยางก็มีให้มาครบนะด้านหลังตรงนี้มีช่อง D อ่า ยู เอส บี นะให้มา หนึ่งจุดสอง แอมป์ถือว่าเร็วอยู่ถือว่าเร็วอยู่นะด้านหลังนี้สวยๆครับโอเค มาในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังฝากระโปรงด้านหลังนะก่อนจะไปดูที่เก็บสัมภาระเรามาดูฝากระโปรงก่อนว่าไม่มีชนหนักมานะตัวเหลี่ยมตัวคมพวกนี้อยู่ครบนะซิลิโคนตรงนี้สามารถเอาเอาเล็บจิกได้แต่อย่าไปจิกแรงครับมันจะเป็นรอยเล็บนะมาในส่วนของหัวน็อตนี่คมกริบมากอ่า ไม่เคยถอดไปตีไปเคาะอะไรทั้งสิ้นเลยคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนหัวน็อตนี่คมกริบท่อเก็บสายไฟนี้อยู่ในสภาพดีเลยอ่าโอเคมาในส่วนของตัวยางนะตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยาง ตัวยางอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็กันรอยอยู่ในสภาพดีนะที่เก็บของสามารถใส่กระเป๋า big size ได้นะเป็นกระเป๋าเดินทาง big size ได้เลยประมาณ อ่าที่ผมดูนะสี่ใบเหลือสี่ใบเหลือนะอ่าส่วน ล้ออะไหล่มีมาให้เป็นล้อแบบกระทะนะมีชุดแม่แรงชุดอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะการยาซิลิโคนจุด arc จุด mark อะไรต่างๆอยู่ครบปกติตัวนี้ได้เป็นยางล้ออะไหล่ของโยโกฮาม่าแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกัน โอเคครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะให้ดูเต็มๆไปเลย นะการเก็บท่อของเหลวท่อเฟกสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีไม่มีคราบของน้ำมันเครื่องนะคันนี้สภาพหนึ่งในพันไม่ใช่หนึ่งในร้อยแล้วนะสภาพสวยๆฝากระโปรงคุณแมนครับไม่มีชนหนักมาคุณดูยังไงฝากระโปรงต้องเป็นฝากระโปรงแท้นะเห็นไหม อ่าโฟกัสหน่อยดิอ่าโอเคเป็นฝากระโปรงตีตา toyota มานะตัวเหลี่ยมตัวสันตัวคมอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดตัวกิ๊บอยู่ครบนะอ่าตัวขายึดให้ดูหัวน็อตชัดๆไปเลย หัวน็อตนี้ไม่เคยโดนประแจแตะไม่เคยถอดไปตีโป่งตีอะไรไม่เคยนะคมๆทั้งสองฝั่งตัวคานด้านหน้านี้ไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอาไปเชื่อมนะแบตเตอรี่เราตรวจเช็คค่า ซี เอ ให้อยู่แล้วนะเกินสองปีสภาพเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ขีด ไอ นะสี่สูบสิบหกวาล์วอ่าเป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนส่วนหม้อน้ำเขานะตัวคีบหม้อน้ำนี่ไม่ล้มนะหม้อน้ำเขาใหญ่มากหมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทได้เลยอ่าผมขอไปไวๆไปไวๆเพราะว่าอะไรช่างเขาต้องเอารถคันนี้ไปถ่ายขึ้นเว็บนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายก่อนสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะฝากกดติดตามผมด้วยครับในช่อง แมไอ เอ็ม เอ็น Racing เอาติดมือสองผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ